สวัสดีครับพี่น้องชาวอินทผลัมทุกท่านนะครับ ครับช่วงนี้ก็มีฝนตกนะครับ โปรยปลายเข้ามานะครับเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ หลังจากพายุลูกนี้เข้านะครับ ก็น่าจะ เข้าสู่หน้าหนาวเต็มตัวนะครับ สาระวันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของด้วงนะครับ ด้วง โดยเฉพาะด้วงงวงนะครับ หรือด้วงสาคูนะครับ ก็มีพี่น้องนะครับของเรานะครับ โดนไปหลายคนนะครับ ก็มีน้องๆน้องที่อยู่ สวนใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ ก็โดนไปนะครับต้นหนึ่งนะครับ ก็คือต้นของโคไนซี่นะครับ ก็เพิ่ง แอดมินเองนะครับเพิ่งจะไป นะครับ เก็บผลของไปชิมผลต้นนี้มานะครับ เมื่อ ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ก็น่าเห็นใจนะครับสำหรับ พี่น้องนะครับ ที่ไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะ เดินดูสวนนะครับ ต้องทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับ ปัญหาหลักๆนะครับของ ด้วงที่โจมตีนะครับก็คือ นะครับด้วงนั้นจะมีช่องโจมตีอยู่ หลายช่องทางนะครับ สำคัญเลยต้อง คือจะมีแผลนะครับ แผลที่อันแรกนะครับก็คือ นะครับ จุดอ่อนนะครับ จุดอ่อนแรกก็คือ หน่ออากาศนะครับ เนี่ยครับหน่ออากาศ หน่ออากาศที่ออกข้างๆเนี่ยครับ แอดมินแนะนำว่าให้หักทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ สำหรับหน่ออากาศนะครับ ด้วงก็จะใช้ ช่องว่างนะครับที่อยู่ ข้างๆหน่ออากาศนะที่แหวกตัวเสื้อออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปวางไข่นะครับ ไปวางไข่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ ไข่เมื่อไข่ฟักเป็นตัวนะครับ ก็จะเริ่ม กินนะครับ จากด้านข้างนะครับ แล้วก็ลามเข้าไปนะครับ ถึง ช่วงแกนกลางของลำต้นนะครับ ก็ทำให้ยืนต้นตายนะครับ แต่ว่าการกินจากด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็จะทำได้ช้านะครับ ช้านะครับทำให้เราสามารถที่จะ ป้องกันหรือระวังตัวนะครับ หรือ ได้พบได้เจอก่อนนะครับ ที่จะ ทำให้ถึงต้นตายได้นะครับ อันที่สองนะครับ เกิดจากการ แยกหน่อของเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่อดินนะครับ แยกหน่อดินเนี่ยนะครับ การแยกหน่อนั้นก็ทำให้เกิดบาดแผลนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ นะกลิ่นหอม การตัดรากตัดอะไรนะครับทำให้เกิดแผลตรงนี้นะครับ ก็จะ ส่งกลิ่น ไปได้ไกลนะครับ ก็ล่อให้ด้วงตัวเต็มวัยนะครับ บินมาวางไข่นะครับ แอดมินเคยเจอนะครับ แอดมินก็ ขุดหนอไปแต่ยังไม่มีเวลานะครับ พอวันหลัง ผ่านไป1วันแอดมินก็เอายานะครับ มาราดนะครับ ฟิโพรนินนะครับ มาราด ลงไปก็ นะครับตอนหลังมาเดินดูอีกทีหนึ่งมาพบว่ามีตัวเต็มวัยของด้วงนะครับตายเกลื่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องที่2นะครับ สำหรับช่องทางนี้ ก็เช่นเดียวกันก็คือ นะครับ การกิน ก็จะมีขุยมีอะไรขึ้นมาก่อนนะครับทำให้เราสามารถป้องกันใช้ยาใช้อะไรได้นะครับ นะ อันนี้คือช่องทางที่2นะครับ ส่วนช่องทางที่3นะครับช่องทางที่3เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนู้นนะครับก็ คือการโจมตี จากส่วนยอดนะครับ โจมตีจากส่วนยอดนะครับ โดยด้วงแรดนะครับจะเป็น ตัวที่นำความวิบัตินะครับมาให้นะครับ ด้วงแรดนั้นก็จะเข้า โจมตีจากส่วนยอดนะครับของ ลำต้นนะครับโดยจะเจาะเข้าไปนะครับ ตรงช่องว่างระหว่างกาบใบนะครับ จากนั้นก็ เจาะจนเป็นรูนะครับ แล้ว ด้วงงวงนะครับก็จะ ได้กลิ่นของ กลิ่นหอมของอินทผลัมนั่นแหละครับ นะครับ ก็จะบินเข้ามาก็มาพบรูของด้วงแรด นะครับแล้วก็จะเข้าไปวางไข่ ตรงนี้นะครับป้องกันยากมากนะครับต้นโตแล้วก็ป้องกันยากนะครับเพราะว่า ยิ่งโต นะครับความสูงของต้นยิ่งขึ้นไปเราก็ นะขึ้นไปราดยาไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับ ก็อาจจะใช้การวิธีการฉีดพ่นยา นะครับโดยพ่นให้มัน ตั้งแต่ส่วนยอดเลยให้โชกเลยนะครับ นี่คือวิธีการป้องกัน แล้วก็เดินดู นะครับเดินดูถ้าได้ทุกวันก็ดีหรือว่า 2-3 วันนะครับเดินดูครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเจอ นะครับรูของด้วงแรดนะครับ จะเป็นขุยๆออกมาเนี่ยนะครับขาวๆนะครับ ก็ นะครับเอายานะครับ อัดเข้าไปเลยนะครับอัดเข้าไปในรูนะครับ ตรงนี้ก็ป้องกันได้นะครับ ยาตัวนี้ก็จะเป็นมีฤทธิ์ใน จะดูดซึมนะครับมีฤทธิ์ดูดซึมนะครับก็จะซึมอยู่ นะครับ ซึมอยู่ในรูนั่นแหละครับในเซลล์ของพืชนะครับ ก็ป้องกันไปได้จนพืชนั้นสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับแล้วถ้ามีด้วงแรดอยู่ภายในนะครับด้วงก็ ตายนะครับ นะครับ อันนี้คือวิธีการป้องกันนะครับ ก็หวังว่า ความรู้ในวันนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับ พี่น้อง นะครับที่ปลูกอินทผลัมนะครับ เพราะว่า เป็นพืชที่ค่อนข้าง มีราคาแพงนะครับ ต้น หนึ่งก็กว่าจะเลี้ยงได้โตขนาดนี้นะครับ ใช้เวลานานนะครับ ครับก็ฝากนะครับพี่น้องนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากท่านช่วย นะครับ กด ไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆจากช่องบ้านสวนปลายน้ำ Date Palm and Avocado ของเรานะครับ ครับวันนี้ต้องขอลาจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ